ผลมวยโลกที่ซาอุดิอาระเบีย คู่แรกแอนโทนี โจชัว เอาชนะออตโต วอรินจากสวีเดนในยกที่ ห้า ซึ่งทางวอรินนองเลือดและบาดเจ็บสาหัสในยกที่ ห้า ทำให้พี่เลี้ยงของเขายอมแพ้ไปสำหรับแอนโทนี โจชัว มีการคาดการไว้ว่าการชกในครั้งต่อไปของเขาจะเกิดขึ้นกับทางวิลเดอร์ในวันที่ เก้า มีนาคมในปีหน้า คู่ที่ สอง โจเซฟ ปาร์เกอร์ทำช็อก เอาชนะคะแนนดิออนเท ไวเดอร์ด้วยคะแนนเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบ และ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด สำหรับรูปเกมเป็นทางปาร์เกอร์ที่ควบคุมเกมการชกได้ดีกว่าไวเดอร์ในช่วงต้นเกมจนถึงกลางเกม พอเข้ายกที่ แปด ไวเดอร์เริ่มทำได้ดีขึ้น เขาพยายามดึงโมเมนตัมกลับคืนมาจนถึงในยกที่ เก้า แต่ท้ายที่สุดนั่นก็ต้านทานการชกที่ดูมั่นคงของปาร์เกอร์ไม่ได้นั่นเอง คู่ที่ สาม ดิมิทรี บิวอลแชมป์โลก ดับเบิลยู บี เอ รุ่นไลท์เฮฟวีเวทเอาชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์ต่อทางลินดอน อาร์เธอร์ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ ต่อ หนึ่งร้อยเจ็ด ทั้ง สาม เสียง ทำให้ดิมิทรี บิวอลป้องกันแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ รุ่นไลท์เฮฟวีเวทเอาไว้ได้ และเขาก็คว้าเข็มขัดของ ไอ บี โอ ของอาร์เธอร์ไปได้ ส่วนรูปเกมเป็นทางดิมิทรี บิวอลที่ชกควบคุมเกมได้ดีกว่า และเกมการชกมาถึงยกที่ แปด อาร์เธอร์พยายามดึงโมเมนตัมกลับคืนมา แต่เขาก็ทำได้แค่ช่วงสั้นๆ และหลังจากนั้นก็เป็นเกมของดิมิทรี บิวอลนั่นเอง